ผลงานรวมครับชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะ สุดยอดครับเห็ดยูคาเห็ดผึ่งขมเห็ดโคน สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาหาเห็ดครับมาหมายเดิมครับแต่ทีมงานชุดใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่ทีมงานพานมึกครับผมมากินข้าวกันก่อนเนาะก่อนเข้าป่าครับ ครับพานมึกคนพาเข้าหมาย
สวัสดีครับ
จากช่องพานมึกคนตีผึ้งเนาะนี่ก็มาก็เข้าด้วยครับวันนี้ครับผมพรานไก่นะครับ
ครั้งแรกครับ
ไก่คนหากิน คนนี้ก็มาครับผมพรานแอดครับ จุดแรกพรานแอดหมานเฮ็ดน้ำมาครับพี่น้อง หลายๆดอกเลยดีนะ ธรรมชาติที่นี่สวยงามครับผม นี่เป็นร่องน้ำครับในหุบ <laughs> รอยฝนตกนะครับวันนี้เมื่อวาน พาชมบรรยากาศก่อนนะครับไม่รู้ว่าเห็ดงอกหรือเปล่าป่านี่ทำไม่งอกเดี๋ยวเราอาจจะย้ายไปอีกป่าหนึ่งเนาะ มาแวะดูกันเฉยๆครับ เอาตัวประกันกันเด้อพี่น้องเด้อ หน่อโจดแม่มันอ้วดีแม่วันนี้ ได้หลายหน่อเลยครับจุดนี้ นี่แหละครับบ้านผมเรียกหน่อโจดครับแต่จริงๆมันคือหน่อของต้นเพชรนะครับต้นเพชรเนี่ยนะครับ เป็นพืชตระกูลไผ่ชนิดหนึ่งนะครับกินได้ครับเหมือนหน่อไม้ไผ่เนี่ยแหละครับ แกงเหมือนหน่อไม้ไผ่นั่นแหละครับเนาะ ตัวประกันครับ <laughs> เรียกว่าตัวประกันเพราะเรามาหาเห็ดแต่ยังไม่เจอเห็ด เอาอย่างอื่นไปก่อน ป๊าดพี่น้องเอ้ยสองหน่อนี่ไหม ยังใหญ่เลยครับ เทียบกับมือผมครับ อ้ว มากๆเลยครับ จั่วมือ เพราะมันหน่อใหม่ครับ ใหญ่จริงๆครับนี่ถือว่ารุ่นใหญ่ของหน่อโจดเลยครับหน่อเพชรหน่อโจดนะ หน่อนี้ยิ่งแต่ใหญ่ สองหน่อนี่แม่พี่น้องเลย มีอีกครับอยู่ด้านนู้น ต้นนี้ครับต้นเดียว งามงามงาม อุ้ยถ้าได้แต่ยังงี้พี่น้องเอ้ย แต่นานๆทีครับจะเจอต้นที่มันหน่อใหญ่ๆอย่างนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่อเล็กๆแบบนี้นะครับ เอาหากันไปเรื่อยๆครับเห็ดยังไม่เจอเอาหน่อโจดไปก่อนนะครับ ทีมงานโทรเรียกครับผมว่าทางนี้มีเห็ดงอกครับ ครับอู้นี่ครับทีมงานเหลือไปชมครับ เห็ดผึ้งสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย เห็ดผึ้งเหลืองแล้วมั้งเนาะ กินได้ครับ นั่นพันมือเก็บอยู่นั่นครับ โอ้โห งอกอยู่กับวัดเลยนี่ <laughs> งอกอยู่กับตรงพญานาคเลย
เห็ดละโงกก็มีละโงกเหลือง
อุ้ย ผมมัวแต่ไปหาไอ้หนอโจดอยู่พันมือสัตว์มาเกือบเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ไปดูได้ในช่องพันมือคนตีผึ้งนะครับ ลูกหลานมาหาอยู่หากินขอเฮ็ดไปแกงจักหน่อใหญ่ๆเด้อครับ ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางเลยครับ อันนี้เป็นสำนักสงฆ์นะครับ หากินได้ครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้โห ผ่านพ้นหมานแล้วครับ หมานอีกแล้วครับผม หลังจากขอเจ้าที่เจ้าทางหมานอีกแล้วครับ เห็ดผึ้งขมครับ ป้า แต่เสียดายมันเชิงโรยๆไปหน่อยเนาะ แต่ได้ครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แม่ ยาวไปนู่นเด้อ เห็ดผึ้งขมมันชอบงอกเป็นหมู่ครับนู่น เสียดายมันโรยไปหน่อยเนาะ นู่น เป็นไงนุ่นดาครับ โรยหน่อยแต่ยังกินได้อยู่ วันนี้ผมไม่หมานเห็ดเลยครับ หาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเห็นนี่แหละครับ เอาไปก่อนเนาะ ส่งโรยหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามาเจอตั้งแต่ 2 วันก่อนเลยสวยเลย นี่เลือกเอาครับ อันไหนโรยมากเกินไปก็ไม่เอา ยังพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเก็บกองไว้ เดี๋ยวผมมาเหลาตีนมันอีกทีเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งขม เห็ดยูคาน่ะแหละครับ ผสมเล็มๆไปครับพี่น้อง จุดนี้เห็ดงอกก็เอาเห็ดดาครับ จุดไหนไม่มีเห็ดก็เอาหน่อโจดครับ อันนี้หน่อโจดครับ หน่ออ้วๆก็เอาครับ เอาทั้งสองอย่างเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย จับเอาแต่ตรงอ่อนๆมัน ออกมารวมตัวกันแล้วครับ ว่าจะไปอีกป่าหนึ่งครับ มาดูผลงานป่าแรกนะครับ พอได้แกงอยู่ครับ บางคนก็จนที่เต็มตะกร้าแล้วครับ นี่ครับ ไล่ไปนี่นะครับ นี่ของพรานมึกครับผม นี่ของผม แล้วก็ของ
พรานไก่
พรานไก่ครับ ไปซุ่มเอามาพอได้แกงอยู่นะ แล้วก็ของพรานแอดครับผม
เข้าป่า เข้าตอนแรกกับซ้ำนี่ ออกมากับซ้ำนี่
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกป่าหนึ่งครับ พรานมึกจะพาเข้าหมายครับ เป็นป่าอีกป่าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะหากันแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ตอนแรกว่าจะไปดูเห็ดโคนครับ เห็นคนเขาจอดหาหลายก็เลยขอลองดูสักหน่อยครับ เห็ดผึ้งขมครับ หมายนี่เป็นป่ายูคาขนาดใหญ่มากครับ ดงนางดำครับพี่น้อง ดงนางดำ อำเภอจักราชครับ เอาละ ลุยครับ ต้องขับตัดป่ายูคาไปนี่ครับ ไปหมายเห็ดโคนครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้ขับตามพรานมึกไม่ทันครับ หลงไปนู่นครับผม พรานไก่จนได้ไปหลับกลับมาครับ พรานมึกกินข้าวรอ
มาครับพี่น้องกินข้าว
เนาะ ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงครับผม เดี๋ยวพักเอาแรงก่อน กินข้าวเที่ยงกันแล้วค่อยบุกกันต่อครับ มาหมายแห่งใหม่ครับ หมายดงนางดำครับอันนี้ หมายนี่จะมีเห็ดยูคาขาวเลยครับ ซึ่งเป็นเห็ดที่ผมชอบ <laughs> เห็นเขาได้มา เดี๋ยวพาไปดูครับ ยูคาขาวเป็นไง นี่เด้อพี่น้องแกงหน่อโจดที่ผมเก็บวันนี้แหละ เดี๋ยวผมก็ไปแกงมื้อค่ำกันคือกันนะครับ นี่ครับ อร่อยคือหน่อไม้เลยครับ แกงใส่เห็ดจังหน่อยเนาะ แหมวันนั้นผมแกงใส่เห็ดเผาะ สุดยอดเลย เสียงเจอตอนนี้เอื้อเอื้อกันอยู่
สนใจกินข้าวเลย
<laughs> พรานแอดกับพรานไก่ขยันใหญ่ <laughs> เอาละพี่น้องออกปฏิบัติการครับ หมายนี่มีให้เลือกสองฝั่งเลยครับ ฝั่งทางด้านนู้นจะเป็นป่ายูคาพี่น้องเห็นไหมมันเป็นป่ายูคาใหญ่เลย ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นป่าเขาเรียกว่าป่าชุมชน ฝั่งนี้จะเป็นเห็ดโคน ฝั่งนู้นจะเป็นเห็ดยูคาขาวครับ แม่ต้องเลือกเลยพี่น้องเอ้ยว่าจะเอาเห็ดแนวไหนครับ ผมเชิงสนใจเห็ดยูคาขาวมันกินอร่อยครับ แต่ป่านี่ใหญ่ครับ เดินไกลไม่ได้เดี๋ยวหลงครับผมต้องเดินเลาะๆริมครับพรานมึกแนะนำบอกว่าให้เดินอย่าหนีริมป่ายูคาเดี๋ยวหลงครับ ป่าดงน้ำดำใหญ่มากครับ กี่หมื่นไร่นะพรานมึก
โอ้
เขาว่า30,000หรือ60,000ไร่อะ
นั่นดิ
เคยได้ยินเขาว่างั้นนะ
80,000 80,000
80,000ไร่
80,000 เคยเห็นป้ายอยู่ทางรถไฟ
พี่น้องความใหญ่โตของมโหฬารของป่าดงนางดำครับ
86,000 ไร่
86,000 ไร่พี่น้อง นี่เราอยู่แค่ตรงจุดหนึ่ง <laughs> เล็กๆของป่าแห่งนี้นะครับ อำเภอจักราชครับหรือเฉลิมพระเกียรตินี่แหละเป็นรอยต่อครับ รอยต่อสองอำเภอ เดี๋ยวไปดูเห็ดยูคาก่อนเลยครับข้ามฝั่งนี้ไปก็เป็นป่ายูคาแล้วครับ นี่ครับมีคันดินกั้นอยู่ครับฝั่งซ้ายเป็นป่ายูคาขนาดใหญ่ครับ ฝั่งขวาเป็นป่าพวกเต็งรังนะครับ เดี๋ยวผมก็พานไก่มาดูเห็ดยูคาก่อน เห็ดยูคาขาวครับกำลังเป็นไข่ครับอย่างนี้นะครับอร่อย ถ้าบานแล้วไม่เข้าทาครับ นี่ครับบานแล้วเป็นนี่ครับ รสชาติเหมือนเห็ดฟางเลยครับ เป็นตระกูลเห็ดละโงกนะครับ แต่ต้องผู้เชี่ยวชาญเห็ดนะครับค่อยเก็บนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆเห็ดเมาเนาะต้องดูดีๆนะครับต้องดูให้เป็นนะ ใครที่ยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งกินนะครับเด้อ แต่ผมนี่เคยแล้วจำได้แล้วครับ เอาละพี่น้องเริ่มเจอดอกสวยๆแล้วครับเห็ดยูคาขาวครับ แบบนี้คือกำลังกินสุดๆเลยครับ แบบนี้แหละครับคือเกรดที่ดีที่สุด ของเห็ดยูคาขาวเลย สังเกตง่ายๆครับมันจะมีตุ่มข้างล่างครับเหมือนเห็ดฟางครับ ดอกก็จะมีแบบสี คล้ายๆอย่างนี้นะครับบางอันก็จะดำกว่านี้บางดอกก็จะดำกว่านี้บางดอกก็จะขาวกว่านี้ครับแต่ลายของดอกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อีกดอกนึงครับ กำลังสวยเลยครับกำลังกินเลยดอกขนาดนี้ แต่ไม่ค่อยชุ่มครับงอกต้นละ2-3ดอกครับผมไม่เป็นหมู่ใหญ่ แต่ต้นยูคาเยอะครับหากันไปเรื่อยๆวันนี้ผมเน้นป่านี่ผมเน้นเห็ดชนิดนี้เลย เพราะมันอร่อยครับเคยกินแล้วติดใจ <laughs> นี่จุดนี้ ดอกเอ้ย งามจริงๆครับ สามดอกเลยครับ เดี๋ยวค่อยเก็บเอาครับ โอ้ย งามงามงาม ไม่ใช่มีแค่พวกเราเด้อพี่น้อง คนมาอย่างเยอะเลยครับ เขาเอาปิกอัพมากันเลยครับ นี่ครับ นู่นกำลังเข้ามากับปานนั้นครับ โอ้ ตรงนี้เห็ดยูคาขาวมีแต่งามๆ นะครับเนาะ
แต่ตุ้ม
ๆ นี่ครับ แบบนี้กำลังอร่อย หวานจ้อยเลยเนี่ย คือเห็ดฟางเลยครับ ผัดก็อร่อย นี่นะครับ หาเห็ดยูคาขาวกันครับ ผมก็นี่นะครับ หาอยู่ในป่ายูคานี่ก็พอได้มาเรื่อยๆ ครับ แต่ไม่ได้ถ่ายดูทุกดอกเนาะ เอาละพี่น้อง มันจะเจอถี่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ เห็ดยูคาขาว อร่อยแหละที่นี่ ของโปรดของชอบผมเลยครับ นี่ดอกนึง กำลังตุ่มๆ เลยครับ เห็ดยูคาขาวมันจะชอบงอกตุ่มๆ แบบนี้ช่วงบ่ายๆ ครับ เรามาถึงเวลาช่วงบ่ายพอดีเลย มันกำลังขึ้นพอดีเลย ช่วงเช้ามันจะบานครับ มันจะเริ่มงอกตูมตั้งแต่บ่ายๆ บานกลางคืนไปถึงเช้า โอ้ย ตรงนี้งอกเรียงๆ เลยครับ แต่ดอกไม่ค่อยใหญ่ แต่ตุ้มๆ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ งอกเรียงๆ เลยครับ ห้า โอ้ นู่นอีกดอกหนึ่ง ข้างกล่อง หก นี่พี่น้อง ตุ้มๆ ดีครับ หกดอกเลย ผัดนี่อร่อยมากเลยครับ ผมชอบมากเลย <laughs> ได้กินทีนึงแล้วติดใจครับ ด้านนู้นนี้ครับ นี่เหรอ โอ้ย ดอกอ้วๆ เลยครับ จะเป็นดอกสีดำครับ ถามคนที่เขามาเก็บแล้ว เขาบอกว่ากินได้แล้วครับ ยืนยันแล้วครับว่ากินได้ ก็เป็นยูคาครับ เห็ดยูคาแหละ แต่เป็นเห็ดยูคาดำครับผม นี่จะมีเห็ดยูคาขาว เห็ดยูคาดำนะครับ ได้มาเรื่อยๆ ครับ ครึ่งตะกร้าแล้วครับ เกือบเต็มแล้วมั้งนะครับ โอ้ เยอะอยู่ครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 ครึ่งครับพี่น้อง กลับมารวมตัวกันแล้วครับ ว่าจะกลับแล้วครับ เพราะว่าฝนตกครับผม
เอาไหม
ต้องหาถุงครอบเห็ดแล้วครับ ได้กันมาพอได้แกงกันทุกคนแล้วครับ ของผมกับผม เกือบเต็มตะกร้าไปครับ เห็ดยูคาครับ ของพรานแอดครับ โอ้โห ครึ่งตะกร้าครับ ของพรานมึกครับ ล้นกระจาดเลยครับผม อื้อหือ ครับผม ของพรานไก่ครับ โอ้ ไม่เบาเหมือนกันครับ สุดยอด นี่เราเชิงมาซ้ำเขาหลายเนาะ เขามาเป็นปิกอัพเลยครับ ก็เลยแบ่งๆ กันไปกินนะครับ ก็เลยได้กันคนละเท่านี้แหละ ไม่งั้นนะ โอ้โห ตะกร้านี่ใส่ไม่หมดนะครับพี่น้อง ถ้ามีแต่ทีมงานเรานะ เห็ดหลายครับผมครับ ได้เห็ดโคนกันหรือไม่พันหมึก
ได้เห็ดตะไคร้
อ๋อได้เห็ดตะไคร้
แค่ได้สองสามดอก
ก็ยังไม่ค่อยชุกชุมเนาะ แต่เห็ดยูคาเลยชุกชุมครับพี่น้อง ถ้าท่านใดสนใจมาหาเห็ดยูคากันเนี่ยครับ ป่ายูคาขนาดใหญ่ในดงนางดำครับผม ช่วงนี้ออกครับผมครับ วันนี้วันที่เท่าไร วันที่ 11 นะครับ 11 กันยายน 2566 ครับผมครับ เอาละ ผมจะกลับกันแล้วครับ เพราะว่าฝนจะตกละ ฝนไล่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่คนพาเข้าหมายครับ ขอบคุณหลายๆ พรานหมึกคนตีผึ้งครับ
ขอบคุณครับ
พรานไก่ ไก่คนหากินครับ พรานแอดครับ
ครับ
วันหยุดให้อยู่หากินนะครับ ถ้าใครชอบหาเห็ดช่วงนี้กดติดตามไว้เลยนะครับ ทั้งสี่ช่องห้าช่องนี้เลยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ